สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ผมมีเทคนิค ในการฟื้นต้นนะครับ ต้นที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็อายุ เป็นปีแล้วนะครับ เป็นปีแล้ว ลำต้นใหญ่ อะไรใหญ่หมด แต่กิ่งไม่ขยายใบเหลืองทั้งต้นนะครับ ตัวนี้ผมสันนิษฐานว่า สาเหตุที่ยอดเขาไม่แทงนะครับ และใบเหลือง เกี่ยวข้องกับระบบรากนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นที่ดินอาจจะแน่นเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่มีธาตุอาหาร เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะฮะ กล้องมองต่ำๆหน่อย นี่คือผมจะขุดขึ้นมาให้ดูนะครับ เห็นไหม นี่เป็นดินลูกรังปนดินเหนียวนะครับ ซึ่งเหนียวมาก นี่คือโดนน้ำนะครับ บีบไม่แตก เหนียวมากเลย นี่ครับ ระบบรากเขาเนี่ยจะไปได้ยากในดินลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสวนท่านไหนนะครับ ที่ดินเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ อาจจะกล้องขึ้นอีก อาจจะเป็นดินที่ อ่าเป็นดินก้นบ่อที่เอามาถมทำเป็นโคก นะครับ หรือซื้อดินจาก ที่อื่นแล้วมาเทไว้ที่สวนของท่านนะครับ ยกโคกขึ้นเป็นโคกทุเรียนนะครับ ส่วนมากดินจะ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลูกรังปนดินเหนียวแหละ และในดินพวกนี้จะไม่ค่อยมีอินทรีย์วัตถุนะครับ เห็นไหม นี่คือเนื้อเนื้อดินเขานี่จะแน่นมากนะ แน่นมากเลย ส่วนเทคนิคที่ผมจะทำต่อไปนี้ก็คือผมจะพรวนดินให้เขาแล้วก็เสริมด้วยอินทรีย์วัตถุนะครับ ซึ่งอินทรีย์วัตถุผมได้ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องมองดูด้านล่าง เป็นพวกปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอก มีถ่าน เป็นเป็นขี้เถ้าถ่านนะครับ เนี่ย ผมจะใส่ตากแดดไว้ข้างบน โคกก่อนนะครับ ตากแดดไว้ก่อนทีนี้พอมันหมาดๆพอมันแห้งได้ที่แล้ว เราก็พรวนดินนะสับดิน กลบหน้าดินลงไปนะครับ เพื่อให้มันดินมันร่วนร่วนร่วนสุยนะครับ นี่ แล้วก็จะมี คำถามอีกหลายคำถามนะครับ ว่าพรวนดินแล้วมัน ไม่โดนระบบรากเหรอ ต้นเขาจะไม่เสียหายเหรอไอ้ตัวเนี้ย เราปล่อยไว้มันก็ไม่ไม่เจริญเติบโตอยู่แล้วนะครับเนี่ยเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันก็ไม่เจริญเติบโตอยู่แล้ว ขุดทิ้งยังดีสักกว่านะครับ ผมก็เลยมี เอาวิธีมาแนะนำนะครับ ก็คือ ยังไงมันก็ไม่เดินอยู่แล้วระบบรากเนี่ย สู้ๆเล่นโหดกับเขาเลยนะครับเนี่ย สับไปเลยนะครับ เนี่ยสับให้มัน เราก็ทำแบบนี้จนรอบโคนนะครับผม เอาทำจนรอบเลย เสร็จแล้วก็ รอดูการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งผมใช้เทคนิคนี้มาตั้งแต่ปลูกอ่าตั้งแต่เริ่มทำสวนมา ไม่มีผลเสีย นะครับ นี่ผมกล้าพูดเลยว่า พรวนดินต้นไหน ยอดแทงต้นนั้นนะครับ ลองไปปรับใช้ดู ผม พูดเรื่องพรวนดินเนี่ย นานแล้วนะครับ หลายท่านก็ไม่เห็นด้วย ซึ่งผมก็ทำของผมอยู่แบบนี้มาโดยตลอดนะ ก็เลยอยากจะบอกว่าผลเสียมัน ไม่ค่อยมี เพราะว่าต้นมันโทรมอยู่แล้ว มีแต่ผลดีนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ